สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ การวิ่งเป็นหนึ่งในวิธีออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นอันดับต้นๆค่ะ เพราะทำได้ง่ายเพียงสวมรองเท้าวิ่งคู่โปรด ก็สามารถออกไปทำกิจกรรมนี้ได้แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการวิ่งนั้นทำให้เหนื่อยได้ง่ายมากๆนะคะ และมีโอกาสทำให้เกิดการบาดเจ็บได้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานนะคะ ดังนั้นในวันนี้รายการสุขสาธารณะจะขอนำเสนอเทคนิคการวิ่งแบบมืออาชีพที่จะช่วยให้คุณไม่เหนื่อยง่าย และไม่บาดเจ็บจะมีอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สี่เรื่องต้องรู้ก่อนวิ่ง หนึ่ง warm up และ cool down ทุกครั้งก่อนและหลังวิ่งจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ สอง เลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับเท้า รองรับแรงกระแทกได้ดี และพอดีกับรูปทรงของเท้า สาม ไม่อยากเจ็บต้องสร้างกล้ามเนื้อ การปั่นจักรยาน ว่ายน้ำหรือโยคะ เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อ ควรทำควบคู่กัน เพื่อประสิทธิภาพในการวิ่งที่ดีขึ้น สี่ รู้จักร่างกายตัวเอง ควรเลือกระยะทางที่เหมาะสม ดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างวิ่ง พักผ่อนให้เพียงพอก่อนวิ่ง เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย การวิ่งถือเป็นกิจกรรมที่ให้ประโยชน์กับตัวคุณเองอย่างมหาศาลนะคะ นอกจากประโยชน์ต่อสุขภาพ ที่การวิ่งจะช่วยให้คุณเผาผลาญไขมันและร่างกายที่มีความฟิตมากขึ้นนะคะ คุณยังได้สุขภาพจิตที่ดีต่อตัวคุณเองมาจากทัศนคติที่ดีที่คุณมีต่อการวิ่ง ซึ่งคุณสามารถนำพลังดีๆที่คุณได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ประโยชน์เหล่านี้คุณย่อมไม่ได้มันมาหากคุณไม่เริ่มต้นวิ่งนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นต้องทำคือออกมาวิ่งค่ะ โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆนะคะ ที่จะทำให้คุณวิ่งได้จริงๆทุกที่ทุกเวลา ซึ่งจะทำให้คุณมีวินัยในการใช้ชีวิตและทำให้คุณได้รับประโยชน์จากการวิ่งในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุริกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ